ก็มีข้อมูล น่ารักน่ารักมากๆเลย สวัสดีค่ะคุณอ๋องค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอ๊ะคุณอ๋องได้เห็นพี่เซิงไหมฮะช่วงบ่ายเมื่อวันที่30 มีนา
อ๋อ เห็นครับพี่เห็นครับ
โอ้แล้ว fulfill ของคุณอ๋องคุณอ๋องรู้สึกแบบ อยากที่จะมากับพี่ไหมหรือฟังนั่งดูแบบไม่มีอารมณ์ร่วมเลยฮะ
ก็อยากครับพี่แต่ว่าก็ไม่มีใครชวนก็เลยต้อง นั่ง ขยับขาไปมาอยู่กับที่ครับพี่
อืมค่ะพี่ก็ไม่คิดเลยว่า
อืม
คือตอนนั้นพี่ในใจหัวใจพี่หน้าตาพี่ก็ไม่จะไม่เหลืออะไรนะฮะพี่ก็
ครับ
<laughs> ในใจพี่ก็โอ้ยเรามีพันธสัญญากับนักลงทุน ฉันต้องทำให้กับนักลงทุนของฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพี่ม่อนก็จัดแบบ ลืมเนื้อลืมตัวไปเลยจิตและวิญญาณเพื่อนักลงทุนพี่ความอายจะไม่มีเหลือ
อืมครับพี่
คือมันอิน
โอ้พี่ ระดับพี่ยังไม่มีความอายแล้วพี่ เจนเวทีแล้วพี่
<laughs> โอ้ไม่ได้เจนเลยค่ะคุณอ๋องค่ะมันก็ฉาๆนิดหนึ่งแต่ในใจพี่คิดถึงแต่นักทุน
อืม
คุยกับนักทุนเพื่อนพี่ ญาติพี่อยู่ข้างหน้าต้องทำให้เขามาแล้วว่าทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่คิดได้แค่นั้นแหละ
อืมอืม อืมครับ
ข้างหน้าก็เห็น พี่ๆนั่งหน้ากันนะเห็นนะ จนบางท่านน่ะอดไม่ไหวอยากจะมาลำกับพี่ม่อนน่ะมองไม่เห็นเลยเลยไม่ได้ชวนคุณอ๋องอะไรเงี้ย
อืมครับผม
เต็มที่เต็มที่นะคุณอ๋องเดี๋ยวในรอบหน้าเรา จะมีอะไรที่เต็มที่สนุกสนุกกันอีกทีนะเมื่อวานมีหลายท่านบอกเข้าห้องน้ำไม่ได้เลยอะ กลัวพลาด
อ๋อเพราะว่าผมต่อเนื่องครับผมครับ
ใช่หยุดไม่ได้จริงๆค่ะนักลงทุน
อืมครับโอ้โห
เดี๋ยวท่านที่พลาดโอกาสเดี๋ยวพี่ม่อนจัดให้ใหม่
มีแต่ละท่านมานี่สุดยอดกันเลย
เดี๋ยวพี่ม่อนจัดเดี๋ยวมีอะไรที่แบบแสบสันการันตีมากกว่านี้อีกนะ
ครับผมฮะ
แต่ต้องขออภัยเห็นอีกครั้งหนึ่งอภัยวันนี้วันเดียวกันแล้วกันเนาะเรื่อง เป็ดปักกิ่งเหนียวอ่ะต้องขออภัย ร้านอาหารลินฟ้าเสียชื่อหมดเลย <laughs> เป็ดปักกิ่งเหนียว
อืม
<laughs> เก่าแก่มากแก่จนเก่าเลย ปีที่แล้วกรอบอร่อยปีนี้มาปีเดียวเหนียวติดคอ
<laughs> เออฮะ
เห็นนักทุนบ่นนะพี่ม่อนต้องขออภัยด้วยนะฮะ เป็ดปักกิ่งเหนียวติดคอ อ่ะ ตกลงตึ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 ง 1,660ตึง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  1,650ตึงตึงตึงมาแล้วตึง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  สวัสดีคุณจินตนาพี่จินตนานี่ได้ของขวัญครบรอบวันเกิดพี่ม่อนพอดีเลยนะวันนั้นนะพี่เขาได้โอ้วันที่30มาฉลองวันเกิดด้วยกัน400คนขอบคุณมากเลย คุณเจงบอกชอบมากเลยค่ะจุจุเล่ม2นะฮะ ดีมากเลยจริงๆแล้วพี่ม่อนอยากแจกให้กับนักลงทุนทุกคนเลยนะแต่ตังค์ไม่พอ <laughs> ใครสนใจอย่างไรก็ inbox สอบถามรายละเอียดมาได้นะฮะจุจุเล่ม2คุณอ๋องยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้ให้คุณอ๋องเลย
อืม ครับใช่ครับ
โอเคอ่ะก็เดี๋ยวมีตังค์เมื่อไหร่นะคุณอ๋องอุดหนุนพี่ก็แล้วกันนะ จุจุเล่ม2นะฮะ
เอาพี่ไม่ได้ผมให้ผมฟรีอ่ะพี่ให้ผมซื้ออีกด้วยพี่
10 ให้คุณอ๋องฟรีเพราะคุณอ๋องก็ทำงานกับพี่ <laughs> ไม่งกหรอก14ตัว
เออครับผมฮะ เออครับผมครับ
เนี่ย นี่เห็นนะ จุจุเล่ม2ขอบคุณนะขอบคุณใครยังไม่ได้เดี๋ยวพี่ม่อน ขายเท่าทุนกันแล้วกันเนาะได้เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักทุน ฟ้อนยาวไปม่วนม่วนเจ้าพี่ม่อนลำสวยดีค่ะ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละนักทุนเครียดบ้างสนุกบ้างสบายบ้าง ขาดทุนบ้างกำไรบ้างแต่อันนี้ไม่ขาดทุนนะหนังสือเล่มนี้ต้องได้กำไรเลยนะใครมีจุดซื้อต่ำๆเนี่ยพี่อ๋องเขาบอกละ14ตัวพี่อ๋องจำได้ไหม มี 2 ตัวที่
โอ้จำได้ครับพี่
ซื้อลงทุนได้เลย2 ตัว
ตัวไหนพี่โรงพยาบาลเลยดิ
ไม่ต้องไปดูเองต้องไปดูเอง
อืมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันฮะ
ดวงใครดวงมันด้วย เดี๋ยวพี่ต้องนัดคุณอ๋องถ่ายรูปแล้วเนาะเราเข้าสู่การเฉลิมฉลองละ วันไหนเห็นทางทีมงานบอกขอรูปสีเหลืองเสื้อสีเหลืองด้วยนะคะคุณอ๋อง
อืมขออนุญาตไป ลดหุ่นก่อนได้ไหมพี่
ไม่ทันค่ะ
จะทันไหมฮะไม่ทันนะครับ
ไม่ทันเพราะว่า
ตายละ
เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนะ
งั้นช่วยใช้ Photoshop ได้ไหมพี่
ได้ช่วยเหลือได้ช่วยเหลือได้
ครับผมครับผมฮะขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยวนัดถ่ายรูปกันอ่ะท่านที่สนใจหนังสือจุจุเล่ม2นี้นะสำหรับท่านที่ไม่มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ม่อน พร้อมที่จะ จัดให้แต่ว่าเป็นการจัดราคาเท่าไหร่นักทุนลอง inbox สอบถามรายละเอียดไปได้เนาะ ก็ให้เต็มที่สำหรับนักทุนแต่ดีใจ คิดถึงทุกคนเลยดีใจได้เจอกันทุกท่านนะฮะทั้งเชียงใหม่ลำปางมาจากหาดใหญ่มาจากอีสานครบถ้วนกาญจนบุรี นะเพื่อนๆมาเจอกันเมื่อวาน หลายๆท่าน ก็ทักทายกันไปแล้วนะฮะสำหรับข้อมูลเริ่มเลย คุณอ๋องครับ 1,660 งวดที่ออกวันนี้ก็คือ676ค่ะ
ครับ ก็ มันอาจจะมีย่ออะไรบ้างนะแต่ว่าดูแล้ว บริเวณ 1,640 จุดนะครับมันไม่น่าจะ
ค่ะ
ต่ำกว่าละเพื่อปรับตัวขึ้นต่อนะครับไปหาประมาณ
อืม
1,660 จุดนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่า1640มันก็เหมือนมันเป็นแนว neckline นะครับสำหรับ ที่ก็ฟอร์มตัวในรูปแบบ inverse head and shoulder มาละเพราะฉะนั้นถ้ามันจะ
ไปดูเลยนะฮะ
ปรับตัว ไปต่อเนี่ยก็ไม่ควรต่ำกว่านี้ละ1640นะครับถ้าต่ำกว่าก็อาจจะ กลับมาเป็น ไซด์เวย์เหมือนเดิมแล้วก็ กรอบล่างก็คือในโซนสักประมาณ1630 1625ครับพี่
อืม
เพราะฉะนั้นก็1640ไม่ควรต่ำกว่านะครับ
ค่ะ
ตัวปัจจัยสำคัญ อาจจะน้ำหนักไปที่ปัจจัยต่างประเทศแทนละนะครับเพราะว่าเรื่องการเมืองอาจจะต้องรอ ความชัดเจนก็คือในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับอันนี้ก็อาจจะ น้ำหนักไปที่ตลาด ปัจจัยต่างประเทศซึ่งมันก็ถือว่า sentiment มันก็ดีนะครับจากอย่างเช่นตัวการเจรจาการค้า สหรัฐกับจีนนะครับซึ่งก็ ที่คุยไปที่จีนก็ถือว่า มีสัญญาณที่ดีนะครับแล้วกลับมา กันที่สหรัฐนะครับก็ติดตามความคืบหน้านะครับก็จะเป็นปัจจัยหนุนได้โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีสัญญาณของ โอกาสในการทำข้อตกลงการค้าระหว่างกันได้นะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง Brexit นะครับก็ประเด็นนี้อาจ จะคลุมเครือ อยู่นะครับเพราะว่าเหมือนสภาอังกฤษก็ยังไม่ยอมรับ ข้อตกลง ที่นางเทเรซาเมย์ไปคุยกับ EU นะครับมีโหวต คว่ำมาครั้งที่3ละนะครับในส่วนของคืนวันศุกร์4 เมษายนเนี่ยจะเป็น วันที่ เมย์เนี่ยก็จะยื่นข้อเสนอกับสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเอาอย่างไรกับประเด็นนี้ deadline มันก็คือ 12 เมษายนนะครับก็ ติดตามอีกทีหนึ่งด้านความคืบหน้านะครับในส่วนของตัว Brexit นะฮะ ตัว yield curve นะครับก็ กลับมา ไม่ได้กังวลกับตลาดหลักนะครับจากที่เป็น inverted yield curve นะครับแต่ว่า ตัวเลขพวกเศรษฐกิจต่างๆออกมาเนี่ย มันถือว่าค่อนข้างดีนะครับมันก็เลยทำให้ยิวพันธบัตรสหรัฐเนี่ยมันกลับมาปรับตัวขึ้นนะครับแล้ว ส่วนต่าง ระหว่างตัวยิว10 ปีกับ3 เดือนมันไม่ได้ติดลบละนะครับก็ช่วยคลายกังวลไปได้นะครับ ก็น่าจะเป็นเทรนด์เชิงบวกให้ตลาดมัน ยืน1640ได้ก็ปรับตัวขึ้นครับผม
อืม ค่ะโอเค
อันนี้ก็คือเซ็ตนะครับส่วนหุ้นก็ยัง เป็นการซื้อถือนะครับมี แล้วก็ สามารถถือได้ครับผมหลักๆก็คือจะขายประมาณ
อืม
บริเวณ 1,700 ขึ้นไปอะครับที่มอง target ในปีนี้ ประมาณสัก 1,740 1,750 จุดครับพี่
ค่ะ
ครับผม
เป็น target ที่ดูอยู่เนาะ
ครับใช่ครับ
อ่ะ ก็ประมาณนี้เรา มีอะไรอีกไหม เราก็พูดไปบ่อยแล้วเนาะ ตัว future
ก็ ถ้าจะเป็น ดูแล้วยังซื้อได้เนี่ยก็อย่างตัว
อืม
ในส่วนของ PTTGC อย่างเงี้ยนะครับมันยังไม่ค่อยขึ้นนัก มูลค่าน่าสนใจก็ยังซื้อได้นะครับแถวประมาณ67สลึง 67.5 นะครับ
GC ใช่ไหมฮะ
ต่อครับใช่ครับ GC
ซื้อ CC โอเค
ครับ
67.5 กับ67สลึงค่ะ
ใช่ครับก็ยังได้อยู่นะฮะ
นะคะ ค่ะค่ะตอนนี้ตัวนี้ยังซื้อได้อยู่โอเค PTTGC ค่ะนักลงทุน
ครับ
ตัวที่ถือต่อมี CPO 76 บาทขึ้นมาบาทเนาะBDMS
สิบออนนี่ความจริงอาจจะยังไม่ได้ซื้อนะเพราะว่ามัน
ยัง
อาจจะเป็นแค่ rebound ตอนนี้มันย้อนมาประมาณ78บาทก่อน
อืม
นะครับ
โอเค
แต่ TU ก็น่าสนใจสามารถซื้อได้ประมาณ19 บาทต้นๆนะครับ
ที่อยู่เข้าตรงนี้เหรอฮะ
เข้าตรงนี้ก็ได้ผมว่าน่าจะ19 บาทได้แหละครับหรือประมาณย่อประมาณ19 1 19 บาทครับ
19 1 19 บาทค่ะ
19 1 19 บาทได้เหมือนกันตัวนี้ก็ earning น่าจะดีในส่วนของผลการดำเนินงานในไตรมาส 1ที่จะรายงานนะครับส่วน IVL นะครับที่มันมีข่าวเรื่อง
เออ
โรงงานที่สหรัฐต้องปิดซ่อมนะครับ ก็เลยเป็นปัจจัยกดดันดูแถวประมาณ
อืม
47.5 ก่อนนะครับถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยังสามารถถือได้ครับ
โอเคค่ะ
อันนี้คือตัว
ต่อ
TU นะฮะ
จ้ะ ไป future นะ future นะคะ
ครับฟิวเจอร์ก็ยังเป็นถือฝั่ง long เหมือนเดิมนะครับ
ฟังลองอืม
ใครเปิดก็น่าจะได้ไปแล้วนะที่บอกในโซน1087 1088นะครับที่
อืม
ยังไม่ได้เปิดถ้าเปิดก็ ถือได้อยู่นะครับเช่นเดียวกับต้นทุน1085เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับก็ถือเหมือนกันแล้วใช้จุดแนวเดียวกันก็คือ1083นะครับต่ำกว่าใช้เป็นจุด
ค่ะอืม ค่ะค่ะ
cut loss ครับ
อืม
ด้านบน target ก็คือแถวบริเวณ 1,100 ครับพี่
อืม
ประมาณสัก1096ถึงประมาณ 1,100 เนี่ยโซนเนี่ยนะครับที่เป็น target เบื้องต้นที่มองไว้
ค่ะอืม ได้ค่ะ
ส่วนทองคำนะครับ ทองคำก็ ก็เป็น short นะครับ วันนี้ ถ้าจะลงต่อเนี่ยไม่ควร ผมว่าตัว GOM 19ไม่ควรสูงกว่า1304ขึ้นมาแล้วครับ
ค่ะ
1304มันไม่ควรต่ำกว่าละ
อืม
ฉะนั้นก็ถ้าใครยังไม่ได้ก็ลอง bet short ดูครับแล้ว1304ครับ loss ครับผม
ค่ะ Best Short ค่ะ อืม GO ก็ โอเคหมดแล้วเนาะ ก็รอลุ้นปัจจัยอื่นๆก็ว่ากันแต่ตลาดส่วนใหญ่ก็ปรับตัวเป็นสีเขียวกันเนาะ
ครับ
อืม
ครับผมก็1640นะครับถ้าไม่ต่ำกว่า
ค่ะค่ะค่ะก็ถือ
ก็ยังมองโมเมนตัมน่าจะ
ได้
ไปต่อแล้วก็ target ถัดไปอยู่ที่
16
1660ครับ
0ได้ค่ะ โอเคคุณอ๋องขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับ
อืมอ่ะ ก็ครบในเรื่องราวของการลงทุนในฝั่งของทางด้าน SCBS นั่นเองนะคะนักลงทุนอ่ะมันจะมีเรื่องหลากหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในตลาดในตอนนี้นะคะในส่วนของตลาดหุ้นฝั่งเอเชียได้มีการขยับขึ้นนะต้องรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะฝั่งจีนต้องถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลในตลาดล่าสุดมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับจีนนะในข้อมูลที่เกี่ยวข้องทำให้หุ้นบางตัวประเทศไทยขึ้นด้วยนะฮะ เรื่องราวของทางด้านการ เก็บภาษีของจีนมีการปรับลดลง มาตรการลดแวต จีนนี้ ปรับลดแวตลงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้หุ้นบางตัวขึ้นมาแล้วโดยเฉพาะส่งออกของประเทศไทย เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเราตามไปเรื่อยๆนะคะนักลงทุน